ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
หนุ่ม กรรชัยฝากถึงดาราอย่าลบภาพปกปิดข้อมูล
เวย์ ไทเทเนียม แบงค์ ธิติ ประกาศติดโควิด-19
อุ้มปุยยอมรับปล่อยโป๊เองกับดราม่าดิวเบล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงพร้อมกับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราด้วยค่ะ
ถูกต้องเลย โอ้โห เช้านี้ไม่พูดถึงไม่ได้อีกแล้วอ่ะช่วงนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงเรื่องราวของโควิด-19
ค่ะ
เพราะว่า ก็มีศิลปินดาราคนดังหลายคนนะคะทยอยออกมาประกาศเรื่อยๆเลยว่าตัวเขาเนี่ยติดโควิด-19
ค่ะ อืม
อย่าว่าแต่ศิลปินดาราเลย
อืม
ตอนนี้เลื่อนฟีดไปเจอเพื่อนใน
ค่ะ
Facebook บ้างเพื่อนใน IG บ้างก็ประกาศว่าติดเหมือนกัน
ค่ะ
คือล็อตนี้รู้สึกว่ามัน
อืม
แพร่กระจายรวดเร็วมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงสุดๆก็คืออย่างบางท่านบางคนไปเที่ยวในกลุ่มเสี่ยงไปเจอกลุ่มเสี่ยงไปเที่ยวอะไรที่มีแบบว่าการรวมตัวของคนหมู่มาก
อืม ค่ะ
แล้วรู้ว่าในพื้นที่นั้นมีคนติด แล้วก็รีบมาลบรูปของตัวเอง
อืม
ซึ่งกรณีนี้มันเกิดขึ้นจริงกับศิลปินดาราบางท่านนะคะ ล่าสุดพี่หนุ่ม กรรชัยค่ะ ก็เลยฝากไปบอกถึงคนกลุ่มนี้ว่าอย่าหาทำอย่าทำแบบนี้นะคะ
อืม
ต้องรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 เนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆนะคะ หลังจากพบการระบาดจากกลุ่มสถานบันเทิงมีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้แพร่กระจายไปหลายรายแล้วก็หลายพื้นที่ มีศิลปินดาราคนดังหลายคนค่ะ ประกาศตัวเองว่าติดเชื้อโควิด-19 แจ้งไทม์ไลน์ให้กลุ่มคนใกล้ชิดนั้นเฝ้าระวังกักตัว แล้วก็ตรวจหาเชื้อเป็นการเร่งด่วน ทั้งนี้นะคะผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างพี่หนุ่ม กรรชัย ระหว่างที่อ่านข่าวอยู่ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 นั้น ก็ได้พูดฝากไปถึงดาราคนดังกลุ่มเสี่ยงค่ะ หลังไปอยู่สถานที่ที่มีคนติดโควิด-19 แล้วก็มีการลบภาพออกจาก IG ต่างๆนะคะ ก็เตือนว่าอย่าทำ เพราะว่ามันแสดงถึงเจตนาจะไม่รับผิดชอบต่อสังคม อย่าให้ใครเนี่ยมานั่งด่าได้นะคะ อายเขา โดยข้อความเต็มๆก็มีดังนี้ค่ะ พี่หนุ่มบอกว่าใคร แล้วใครบ้างที่ไปงานที่มีคนติดโควิดเนี่ยอย่ากลับไปลบรูปมันไม่ช่วยอะไรจะยิ่งถูกคนด่ามากขึ้นด้วยซ้ำเพราะมันแสดงถึงเจตนาที่จะไม่รับผิดชอบต่อสังคมถ่ายรูปลงไปแล้วก็ ลบไปแต่กักตัว 14 วันเนี่ยก็ต้องกักทุกอย่างเป็นไปตามกฎถ้าคุณไม่ทำชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะไม่ทำเหมือนคุณเป็นนักแสดงเป็นดาราอย่าทำให้คนเขามานั่งด่าได้มีกรณีแบบนี้ให้ศึกษากันมาหลายรายแล้วอายเขา จริงของพี่หนุ่มเพราะว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเห็นไงว่ารูปโอเคคนคนนี้เขาอยู่ในที่นั้นๆเราจะได้รู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราไปพบเจอมาเราจะได้กักตัวเพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นหนึ่งในพาหะที่จะไปแพร่กระจายต่อคนอื่น
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะศิลปินดาราเท่านั้นที่ควรจะกักตัวหรือชี้แจงหรือรับผิดชอบนะคะทุกสาขาอาชีพเลยควรจะรับผิดชอบตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ตัวเองทำด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะคะซึ่งคนที่ติดโควิดอีก2คนนะคะคือคุณเวย์ ไทเทเนียมแล้วก็คุณแบงค์ ธิตินั่นเองค่ะ เวย์ ไทเทเนียมหนึ่งในสมาชิกวงไทเทเนียมได้แจ้งผ่าน Instagram นะคะว่าติดเชื้อโควิด-19 โดยมีใจความว่าวันที่ 2 เมษายนตนและวงไทเทเนียมเดินทางไปที่การแสดงคอนเสิร์ตนะคะที่ร้าน Emerald ซอยทองหล่อ 13 และได้รับแจ้งในวันที่ 5 เมษายนว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 จากสถานที่ดังกล่าวจึงเดินทางไปตรวจหาเชื้อและผลตรวจออกมาเป็นลบนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันต่อมามีอาการไข้ต่ำๆเริ่มรู้สึกเจ็บคอไม่สบายตัวจนถึงเช้าวันที่ 7 เมษายนอาการก็คือยังมีไข้อยู่จึงเดินทางไปตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าตรวจครั้งที่ 2 คือพบเชื้อค่ะตนกำลังเตรียมเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วก็จะจัดเรียงไทม์ไลน์เพื่อให้บุคคลได้ใกล้ชิดเนี่ยได้ทราบเร็วที่สุดแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
บริษัทนาดาวบางกอกจำกัดนะคะต้นสังกัดของคุณแบงค์ ธิติค่ะก็เผยออกมาว่านักแสดงอายุ 24 ปีรายนี้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะโควิด-19 นั่นแหละหลังจากที่เข้ารับตรวจหาเชื้อเมื่อวันพุธที่ 7 เมษายน ขณะนี้ได้รับแจ้งผลแล้วว่ามีการติดเชื้อและอยู่ในระหว่างการจัดหาโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาตัวนาดาวบางกอกระบุอีกนะคะว่าบริษัททราบผลการตรวจของพนักงานคนอื่นแล้วไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมแต่แนะนำให้พนักงานกลุ่มดังกล่าวนั้นกักตัวเพื่อเฝ้าระวังอาการต่อไปอีก 14 วันแล้ว ซึ่งทางด้านของหนุ่มแบงค์นะคะก็ได้โพสต์ไทม์ไลน์การเดินทางของตนนั้นผ่าน Instagram เมื่อวันพฤหัสบดี ย้อนกลับไปจนไปถึงวันที่ 1 เมษายนซึ่งก็พบว่าเมื่อวันที่ 5 เมษายนนะคะตนนั้นได้เข้าร่วมการจับสลากเพื่อคัดเลือกทหารเกณฑ์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นที่มีคนจำนวนมากเข้าร่วมด้วยซึ่งไทม์ไลน์ก็มีเผยแพร่ผ่านทาง Instagram ส่วนตัวของเจ้าตัวเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องของการชี้แจงไทม์ไลน์นะคะถ้าคุณเป็นคนทั่วไปไม่ได้เป็นคนในวงการมีชื่อเสียงอะไร
ค่ะ
อย่างน้อยแจ้งใน Facebook ของตัวเองก็ยังดีหรือถ้าอยากจะไม่เปิดเผยไทม์ไลน์จริงๆคุณต้องไปทบทวนว่าตัวเองเนี่ยไปเจอใครมาบ้างแล้วก็โทรแจ้งคนที่
ใช่
พบเจอก็ยังดีกว่า
อย่างน้อยที่สุดแต่เอาจริงๆการเปิดเผยก็ดีกว่าแหละเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าถ้าเราไปในสถานที่นั้นเช่นเดียวกับคนคนนั้นเราจะได้เริ่มระวังตัวไง
ซึ่งสายพันธุ์ตอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่แพร่ได้รวดเร็วกว่าเดิมด้วยไง
ใช่อันตรายมากเลยนะคะเจ้าหญิงแห่งวงการกักตัวของเราก็เลยกลับมาอีกแล้ว
ค่ะ ยืนหนึ่ง
น่าจะเป็นคนที่กักเยอะมากที่สุดแล้วสำหรับคุณแต้ว ณฐพรนะคะล่าสุดโดนกักตัวอีก14วันค่ะ
ค่ะ
หนักหน่วงขึ้นจริงๆแหละในช่วงนี้นะคะสำหรับโควิด-19 คนบันเทิงนี่ติดกันไปหลายรายมากๆส่วนนางเอกสาวคุณแต้ว ณฐพรนะคะก็ผ่านการกักตัวมาหลายครั้งและครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในภาวะเสี่ยงอีกครั้งล่าสุดคุณแต้วก็เลยโพสต์ข้อความแจ้งลงใน Instagram Story ค่ะว่าเธอนั้นได้มีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ตรวจว่าพบเชื้อโควิด-19 นะคะซึ่งตัวเธอเองเมื่อทราบก็เลยได้เข้าไปทำการตรวจทันทีผลเนี่ยยังออกมาว่าเป็นลบนะคะไม่พบเชื้อโควิด-19 แล้วก็เชื้ออื่นๆแต่อย่างใดแต่ว่าเธอเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะยังคงจะกักตัวตามคำแนะนำของแพทย์ให้ครบกำหนดแล้วก็จะเข้าตรวจในรอบต่อไปจะแจ้งผลให้ทราบกันอีกครั้งก่อนจะปิดท้ายด้วยข้อความว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ล่าสุดเลยนะอีกหนึ่งคนที่เริ่มกักตัวแล้วนะคะได้ประกาศผ่านทาง
ค่ะ
Instagram ก็คือพี่ตูนบอดี้สแลมของเรานี่เองนะพี่ตูนบอกว่า เพิ่งทราบว่ามีการติดเชื้อโควิด-19 ที่มีผู้ติดเชื้อมาร่วมงานด้วยในงานที่พี่ตูนไปนั่นเองนะคะตอนนี้พี่ตูนก็เลยเข้ารับการกักตัว 14 วันเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะก็เป็นว่าถ้าใครที่กักตัวอยู่หรือว่าไปตรวจมาแล้วแล้วตัวเองเคยเจอคนที่ตรวจพบเชื้อเนี่ยก็ลองสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆเพราะบางทีวันที่เราไปตรวจอาจจะยังไม่เจอเชื้อมันก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ก็ใช่ก็มีอยู่ท่านหนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นใครเนาะที่
ค่ะ
รอบแรกไม่พบเชื้อใดๆอีก2วันไปตรวจเจอเลย
ใช่นะคะก็ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันว่าเชื้อนี้จะระบาดไปถึงไหนแต่ทุกคนก็ต้องช่วยกันแหละ
อืม
นะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะคะคุณอาร์ตพศุตม์เป็นหนึ่งในคนที่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไปแล้ว
ค่ะ
แต่ฉีดไปเสร็จเนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นคือมีคุณหมอท่านหนึ่ง <coughs> ขออภัยค่ะโพสต์ถึงเขาใน Twitter ว่าผมเนี่ยเป็นหมอยังไม่ได้ฉีดเลยนี่เขาเป็นแบบว่า
อืม เป็นศิลปินดาราอ๋อ
แบบเนี้ยทำไมถึงได้ฉีด
อ่า
ไปติดตามกันค่ะ หลังนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ได้โพสต์คลิปขณะที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มแรกค่ะที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครจากนั้นนะคะมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งโพสต์ถึงหนุ่มอาร์ตบอกว่าดาราที่ชื่ออาร์ตพศุตม์ได้ฉีดวัคซีนโควิดแล้วในขณะที่ฉันเป็นหมอประจำคลินิกทางเดินหายใจของโรงพยาบาลในจันทบุรียังไม่ได้ฉีดเลยต่อมานะคะหนุ่มอาร์ตเองก็ได้โพสต์ว่าฝากเช็คหน่อยครับเขาบอกว่าเป็นหมอ ผลก็ไม่ตรงตัวบอกประจำคลินิกที่จังหวัดจันทบุรีแต่ทำไมไม่เข้าใจว่าคนที่ได้ฉีดเนี่ยมีกฎอะไรบ้างพื้นที่เสี่ยงใครก็ฉีดได้แต่ต้องไปลงทะเบียนนะคุณหมออ่านข่าวสักนิดจะเข้าใจทุกอย่างสงสัยตรวจคนป่วยมากจนป่วยเองหรือเปล่า
และอีกหนึ่งข้อความนะคะว่าเป็นถึงหมอควรใช้คำพูดและหาข้อมูลให้มากกว่านี้นะจะทำให้กระทรวงสาธารณสุขเดือดร้อนเป็นหมอควรให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคนทั่วไปตอนด่าออกสื่อได้ตอนขอโทษก็คงออกสื่อได้เหมือนกันเนาะมารับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วย ล่าสุดนะคะผู้ใช้ Twitter รายนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษหนุ่มอาร์ตแล้วซึ่งหนุ่มอาร์ตก็ได้โพสต์ข้อความค่ะว่าคุณหมอคนเมื่อวานมาขอโทษเราแหละ ดีนะตอนนี้เป็นพระเอกไม่ได้เป็นตัวร้ายหรือทุกคนว่าเป็นตัวร้ายดีผมให้เปิดสาธารณะ7วันเพื่อขอโทษผมทั้ง IG และ Facebook รวมถึง Twitter ด้วย
งานนี้เรียกว่าเป็นการจบดราม่าด้วยดีนะคะแต่ก็ยังมีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ที่เป็นแนวติเนี่ยบอกว่าการที่เป็นหมออาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดต้องคิดก่อนที่จะพิมพ์อะไรหรือเปล่าด้านคุณณัฐเทพหัสดินณอยุธยาก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะคะบอกว่า นี่ยังถือว่าฟาดเบานะฟาดหนักๆต้องระดับถอนใบอนุญาตไปเลยซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์กันเพียบเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ